ประวิตร
กลางครับด้วยความสามารถจริงจังเลย
เอาครับปูม้ามายังครับปูม้ายังไม่มาเราจะดีบรรจุภัณฑ์เข้ามาใส่ซ้ายแล้วก็จังหวะนี้ครับที่เจ้าด้านเจ้าโอกิตติคุณใส่ขวาแล้วก็บอลย้อนกลับมาทางด้านซ้ายครับแล้วก็แม่นี่ครับกระชากมาเปิดมาตรงกลางแล้วก็ปุ้งโอ้ยังไม่ได้ครับจ้ามาเลยทีละซ้ายมีเติมแต่งเข้าซ้ายออกมาทางสุริพัฒน์แล้ว แฮนด์บอล มาครับศิลาใส่ซ้ายแล้วก็ มายังชื่อเคียวไม่ได้เข้าทางสราวุธใส่ขวาแม่บอลไปได้แล้วก็กู้ กู้ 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 มานี่ก็สนามหนึ่งพักเบาๆหน่อยจริงด้วย โอ้นี่ก็ต้องแหกปากสู้กับสนามหนึ่งนะครับเพื่อออกไปนั่งกินเบียร์ครับแหมไม่แน่ใจนะสำหรับเจ้าหนุ่ยนะเอาแล้วจังหวะนี้มานี่ก็ยังคว้าไว้ได้ครับผู้รักษาประตูแล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก เอาละมาต่อจังหวะนี้คณะองรีประวิตรล็อกเข้าขวามาจังหวะนี้ครับจะได้เปิดหรือว่าจะไปทางซ้ายวนมาแล้ว ไม่ไหวแล้วเหนื่อยครับ เอาครับลักกี้ขึ้นมาครับจังหวะนี้ครับตัดได้อองลีแล้วชิบหายแล้วจังหวะนี้ปั่นที่ขวาแล้วก็ go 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 จากเขาคนนี้ครับองรีประวิตรจิตถาวรครับทำประตูที่2ครับให้กับทางด้านน้องเชลซีด้วยการปั่นขวาโค้งๆจัดไปเสาแรกเอาครับแม่นี่ครับคู่ชิงในฝันของที่ทุกคนอยากจะได้เห็นจะเป็นจริงหรือไม่ต้องรอติดตามครับปั่นที่ขวาไม่ผ่านครับตกนี่ครับใจดีบรรจุภัณฑ์พาไปทางขวาแล้วลองยิงขวาไม่ผ่านครับเก็บได้ที่ทางโอกิติคุณกระดกมาจังหวะนี้เจวัชระปล่อยบอลข้ามหัวเลี้ยงมาถึงทางด้านชาญชัยกระดกคืนมาที่ทางผู้สาประตูจับยาวแล้วชิบหายแล้วแล้วเจ้านี้แล้วก็ เป็นบอลหลุดออกหลังไปครับบอลทางด้านซ้ายครับที่เจรายุทธให้มาเจ้านี้ศิลาพลิกเข้าซ้ายล็อกเข้าขวาแล้วเปิดข้ามมาพอแล้วก็พอใช้ออกมาทางด้านขวาพอใช้ไหมพอใช้ให้ไงสาราวุธมาแล้วเว้ยหายเจ็บแล้วมาแล้วครับสาราวุธมาสุขครับแหละออกไปข้างสนามแป๊บเดียวครับไม่มีเบียร์มาข้างสนามเลยตัดสินใจลงมาเล่นต่อยกมาตรงนี้หลุดเลยมาแล้วเว้ยสาราวุธมาสุขจะทำประตูที่2ได้มือไรเปิดมาแล้วก็ไม่ผ่านทางด้านผู้สาประตูโอ้ยอองลีลงมาเล่นทางขวาแล้วก็ ทำเกมขึ้นมาจังหวะนี้ในแดนกลางพาครึ่งพาหนีเบิ้ล1 2 1 2แล้วออกมาทางด้านซ้ายยังไม่มีจังหวะยิงคลึงจะบอลลั่นเอาครับตีมาตรงกลางแล้วแต่เข้าขวาใส่ขวาแล้วมานี่ก็ไม่ผ่านทางด้านศิลาเป็นบอลหลุดออกหลังไปมาต่อครับจังหวะนี้ครับแทงขึ้นมาแล้วมานี่ครับยิงยังไม่ผ่านทางด้านอนุรักษ์มาเองครับอนุรักษ์เฮ้ย
ไม่ได้เลยครับสำหรับทางด้าน
ทุกคนครับ
เอาครับมานักเตะ
โอ้ไม่ใช่แล้วใส่ขวาโอ้โห PPDSFC ครับพ่ายแพ้ให้กับทางด้านไนล่า เป็นทางด้านไนล่าครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับไปเจอคู่ระหว่างน้องเชลซีครับกับทางด้าน
ผมไม่ขออะไรบ้างครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬา
แอกหรือเปล่าครับ แล้วยิงยัดมาจังหวะนี้แล้วก็แม่เรียบร้อยครับ2-1ครับ เอาครับตามหลังแค่ประตูเดียวครับในช่วงเวลาที่เหลือจะทันหรือไม่ทันครับสำหรับทางด้านใจดีบรรจุภัณฑ์เอาครับ เอาครับทำเกมขึ้นมาใหม่ครับจังหวะนี้ครับแล้วก็หมด เวลา